ค่ะวันนี้นะคะมานำเสนอนะคะเป็นขนมนะคะเป็นขนมที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดอย่างนี้ดีกว่านะคะเรียกว่าอ้วนน้อยอร่อยหนักมากนะคะจำเป็นต้องมารีวิวนะคะไม่ได้ขายนะย้ำก่อนว่าไม่ได้ขายไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะก็รู้อยู่แล้วว่าเพจของอ่า YouTube ของพี่เจี๊ยบก็คือจะเป็นคนคนติดตามไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้มีคนคอมเมนต์เยอะนะคะก็ยังแบบว่าไม่สามารถสื่อใดๆจะเข้ามาในตอนนี้ใช่ไหมล่ะจ๊ะแต่วันนี้ที่เราต้องการมานำเสนอเพราะว่าของเขาเด็ดจริงๆและกินได้จริงๆแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะคะที่สำคัญคือที่มาแนะนำเพราะว่าเจี๊ยบนั้นเป็นคนที่ติดขนมมากๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะการติดขนมก็ทำให้เราอ้วนง่ายนี่แหละนะคะแต่วันนี้จะมานะคะแนะนำขนมที่กินแล้วแบบว่ารู้สึกผิดน้อยสุดอะเออนะคะแล้วก็คือเป็นคนที่ติดขนมกรุบกรอบซะด้วยนะจ๊ะก็จะมาเสนอตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่า ไม่ได้มีแบรนด์ใดๆนะคะก็ซื้อมาจากที่เขาแบบมีตัวแทนจำหน่ายทั่วไปตามเฟซนี้เลยนะคะพอกินแล้วรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยอร่อยนะคือตัวนี้คือปลาอบกรอบนะคะอย่างที่บอกชื่อมันก็เป็นอบกรอบมันไม่ได้ทอดกรอบเนาะนะคะแล้วเขามีหลายรสให้เลือกมากที่เราชอบเพราะอะไรเพราะกินแล้วอร่อยจริงว่ะที่แรกคิดว่าคงแบบงั้นๆแหละนะคะในความเรากินเนี่ยคือจะเป็นปลากระพงเขาบอกว่าเป็นปลากระพงนะคะเป็นปลากระพงอันนี้เป็นรสชีสเนาะคือรสชีสนี่ยังไม่ได้ชิมนะคะแค่ก็รู้ว่ามันน่าจะอร่อยเพราะว่าเรามีกินอ่ารส โนริสาหร่ายไปนะคะโนริสาหร่ายตัวนี้อร่อยมากแม่นะคะเขาก็จะมีรสชาติติดแบบนี้ว่าเออโนริสาหร่ายชีสหม่าล่านะคะรสดั้งเดิมนะคะรสเผ็ด รสอะไรนะเบคอนแฮมเบคอนอะไรมีหมดเลยนะจ๊ะก็อยากให้ไปหาซื้อกันดูนะถามว่าซื้อที่ไหนก็ใครจะคอมเมนต์สอบถามก็คอมเมนต์เข้ามาได้เนาะก็จะแนะนำให้นะคะตัวนี้คือเราว่ามันมีขายเริ่มเยอะแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็มีดาราบางท่านก็นำมาขายอย่างเช่นพี่ก้องปิยะนะคะก็เอามาขายเช่นกันเนาะนะคะแต่ตัวนี้ที่ซื้อมาคือราคามันเบานะคะก็คือห่อละแค่สิบห้าบาทเท่านั้นเองแล้วคือมันใหม่นะคะก็คืออยากให้ลองชิมดูนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่า อ้วนน้อยอร่อยหนักมากนะคะก็อยากจะให้ลองซื้อมาชิมดูนะคะแล้วก็เป็นขนมกึ่งสุขภาพนะคะที่อยากจะแนะนำสำหรับคนที่ติดพวกขนมกรุบกรุบกรอบๆเนาะนะคะเขามีแบบรสให้เลือกเยอะมากเกือบสิบรสด้วยกันอะนะคะแล้วคือคือชิมแล้ว สองสาม รสคืออร่อยอะนะคะอร่อยแบบเฮ้ยวันหนึ่งเขาให้เขาเขาไม่ได้มี limit ว่าห้ามกินเกิน สองสาม ห่อนะเลยคือกินอะกินระเบิดระเบ้อนะคะก็คือเนี่ยอร่อยโนริสาหร่ายก็หอมคือแบบปลาเขาหอมไม่เหม็นคาวเลยนะคะแล้วก็ใครจะอยากจะลองหรือว่าอยากจะซื้อร้านเดียวกับที่พี่เจี๊ยบซื้ออย่างนี้นะคะก็คอมเมนต์มาสอบถามได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ